โปรเจกต์ 6 เรื่อง องค์การการค้าโลก ลักษณะธุรกิจ เป็นองค์กรระหว่างประเทศองค์กรเดียวในโลกที่ทำหน้าที่กำกับดูแลการค้าระหว่างประเทศในระดับพหุภาคี โดยเป็นเวทีในการเจรจาลดอุปสรรคและข้อกีดกันทางการค้า และจัดทำกฎระเบียบการค้าระหว่างประเทศ เพื่อสนับสนุนให้การค้าโลกมีความเสรียิ่งขึ้น บนพื้นฐานของการแข่งขันที่เท่าเทียมกัน การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร การระบาดของโควิด-19 ได้เร่งการใช้นวัตกรรมดิจิทัลและอีคอมเมิร์ซ และทำให้ประเทศต่างๆ เสริมสร้างนโยบายที่มุ่งส่งเสริมการเติบโตด้วยนวัตกรรมและยกระดับเทคโนโลยี แสดงให้เห็นถึงวิธีการที่องค์การการค้าโลกได้ให้การสนับสนุนนวัตกรรม เช่น การลดภาษีศุลกากรสำหรับโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตและโทรคมนาคม การกระตุ้นอีคอมเมิร์ซ การเปิดเสรีบริการอินเทอร์เน็ต และสร้างกรอบแนวทางการพัฒนามาตรฐานระดับโลกและการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา ปรับใช้กับหน่วยงานภาครัฐ 1. ควรถ่ายทอดองค์ความรู้ในการขับเคลื่อนหน่วยงานภาครัฐสู่การเป็นระบบราชการ ให้แก่บุคลากรในจังหวัดอย่างทั่วถึง ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ จนถึงเจ้าหน้าที่ทุกระดับ เพื่อให้การขับเคลื่อนหน่วยงานภาครัฐ 2. ควรให้ผู้บริหารได้รับทราบและให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ และนำมาใช้เป็นแนวทาง 3. ควรมีความชัดเจนและต่อเนื่องและมีการกำหนดเกณฑ์ให้จังหวัดนำไปใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนหน่วยงานภาครัฐสู่การเป็นระบบราชการ